สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็มาอยู่กับเปียโน Channel อีกแล้วนะคะทุกคน map ชื่อ map อะไรไม่รู้นะคะ เพราะว่ายาวมาก ไปเริ่มกันเลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ แนะนำให้มาทางนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ไม่รู้ว่ามาถูกทางวะ ต้องไปฝั่งนี้นี่แหละค่ะ โอ้ ไปกันต่อค่ะ ขออนุญาตไม่พูดนะคะ โอ้ รู้เลยรู้เลย ขอวางไมค์ก่อน ถึงแล้วค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ Easy มาก อันนี้ขออนุญาตวางไมค์ลงนะคะทุกคน Easy มากเลยค่ะทุกคน ขึ้นแบ็คเลยค่ะ Easy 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 ฮ่า ทุกคน อันนี้ยังไม่ได้โดนเลยตายเลยค่ะทุกคน โนค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวค่ะ จ้าจ้า ตายอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็อนุญาตวางไม้บนนะคะ ไปกันต่อจ้า ตุ๊ตุ๊ ยังไม่ได้โดนเลยเด้อ ง่ายมากค่ะ อันนี้คือต้องวางไม้ลงนะคะ ไปกันต่อ แป๊บนึงนะ สักครู่ค่ะ โอ้ย โอเคค่ะทุกคนไปกันต่อค่ะ กลัวมากคุณครูมาค่ะทุกคนคุณครูกำลังมา เตะบอล อ้าวบอลแข็งมากทุกคน บอลโคตรแข็งเลย แข็งบอลแข็งขนาดนี้ไม่ต้องแล้วเลย ไม่ต้องทำแล้วเลย เฮ้ย แป๊บนึงนะคะทุกคนเมื่อกี้ลืมดู อะไรตัว ต่อค่ะ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยนะคะทุกคน โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะต้องรีบไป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 รีบมา คุณครูเดินช้ามากทุกคน ห้อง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 มาก เต่า คุณครูเหมือนเต่ามาก ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินริมริมนะคะอันนี้ ก็ ต้องกระโดดแหละค่ะทุกคน เราจะขึ้นสนิมนะคะสนิมอันนี้นะคะ อ้าวโดนสนิมแบบนี้ไม่ได้ แต่อันนี้โดนได้จ้ะ จ้ะอันนี้ง่ายมาก ตก ปวดหลังมากเลยทุกคน เราจะเล่นไปถึงสุด ด่านเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็ easy เหมือน ไม่เหมือน เมื่อวานนะคะ ที่เล่นคุณย่านะคะคุณยายคุณย่าคุณยายนะ ทุกคนเฮ้ย ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเขาบอกว่า ระวังเป็ดกับกาบ ไอ้ ตกใจหมด ยังไม่ทันไปเลย ทุกคน ต้องไปฝั่งไหน ทุกคน โอ้ยเนาะ จะแวกแวกแวกไปเฮ็ดหยังล่ะทุกคนช่วยด้วย แล้วโดนเป็ดวิ่งไล่ <laughs> เอ้ยในที่สุดก็ถึงแล้ว ง่ายมาก อ้าวโดนหัว โอ้ย ยังไม่ทันโดนเสียบเลยตายแล้ว ขอใช้สมาธิก่อนนะคะทุกคนมันตายตลอดเลย โอเคค่ะทุกคน เราก็ใช้ความคิดเสร็จแล้วค่ะก็จะมากระโดดตู้เต้ย ลืมกระโดดทุกคน อยากใช้สึนามิมากเลยนะ ตืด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  โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นห้องศิลปะนะคะ ห้ามโดนหุ่น ทุกคน ทุกคนดู นี่ นักเรียน มัวแต่เต้น twerk อยู่นั่นแหละ แล้วใครสั่งให้วาดรูปอีเอ๋อนี่ฮะ น่ากลัวมากเลยพวกนี้ <laughs> เชื่อว้าย มาผิดที่ปิดทางปิดอะไรไปดูเหมือนกันกับปิดทาง ผิดทางนี้มันคือที่หลอกของเรา กระโดดลงไปเลย อันนี้จะเป็นพ่อครัว พ่อครัวน่ากลัวมาก พ่อครัวอย่ามัวแต่เต้น twerk รีบทำอาหารให้ที่ฉันเลย ทุกคน น่ากลัว น่ากลัวมาก เราจะเข้าน้ำคลองกัน เหม็นมาก ทุกคน อันนี้เหม็นขี้มากทุกคน คือต้องไปประตูไหนออกประตูนี้ อันนี้ easy มากทุกคน easy เวอร์ easy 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 ก็จะเจอคุณครูกับเป็ดกับกาบก่อนนะคะทุกคนอันนี้ โอ้ยน้อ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 ยอันนี้ก็พ่อครัวนะคะ จะบ้าตายมาก ไปก่อนเด้อ เย้ นี่นะคะก็ ลาก่อนจ้าคุณครูสุดโหดจ้า นี่ก็กำลังไปอยู่นะคะใครขับไม่รู้ทุกคน <laughs> นี่ก็นั่งนะคะนั่งรอนะคะไม่มีที่นั่งก็ยืนนะ ถึงแล้วทุกคน easy มาก สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เปียโน Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย